นี่เรามาเซิร์ฟอเถื่อน Pvs นะครับ นี่ครับแฟชั่น ตัวนี้ผมขาย 500 บาทนะฮะ สนใจติดต่อได้ฮะ เลเวลอะฮะ ไม่รู้เองนะฮะ ก็อยากจะบอกแต่เครียดตัดแต่งวิดีโอฮะ เลเวลประมาณ 70 ขึ้นฮะ 70 อัพ ขายครับ ไอ้สุดยอดมาก ขอบคุณครับ จบแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมาซื้อกันให้อย่างสนุกสนานนะครับ ก็ stop